ก็สวัสดียามมื้อแลงนะครับนั่นนี่คือการเลิกงานกัน ไอ้ด้าเลิกงานก็ กลับอะครับ บรรยากาศแถวดินแดงนี่ก็ ฟ้าครึมๆนะครับฟ้าครึมๆมื้อนี้ก็ ครึมเบิดมื้อครับมื้อนี้ เป็นวันที่ถือว่าดีครับมื้อนี้บรรยากาศดี กะงานก็มีปัญหานิดหน่อยนะครับอยากจะส่งงานเพิ่นเพิ่นกับ บ่ทันได้พร้อมให้ส่งอยู่ของบ่ครบปานใดนะครับเนาะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนกว่าสิมีเวลาได้ส่งนะครับ อันนี้ก็คือถนนดินแดงนะครับเนาะ ดินแดงมุ่งหน้าแยกอโศกนะครับเนาะ เฮาก็สิพูดแล้วครับไปลาดพร้าวนะครับเนาะแต่ว่าก็ต้องผ่านทางนี้ ก็ต้องเอาสร้างไปส่งก่อนสร้างไปลงก่อนนะครับเนาะ กับบรรยากาศครึมๆแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเนาะบรรยากาศจังซี่ นะครับเอาบรรยากาศให้เบิ่งว่ามันครึม รถกะเป็นติดไปอันนี้หาล้อลงไปทางซ้ายนี่ก็ห้างฟอร์จูนนะครับเนาะเนี่ย ซ้ายมือก็ห้างฟอร์จูนแต่เฮาไปลงเฮาขึ้นสะพานไปเลย ไปส่งสร้างกันครับอยู่แถวหน้าล่ามหลังล่ามครับ แล้วก็ต้องกลับ ไป แถวลาดพร้าวต่อนะครับเนาะ เอาบรรยากาศมาฝากว่ากรุงเทพ เมืองศรีวิไลเขามันสวยงามนะครับเนาะนี่ผู้ใด บ่เคยมากรุงเทพก็เบิ่งเอาเด้อกับเด้อ นี่ครับ ห้างฟอร์จูนครับอยู่ซ้ายมือสีขาวๆครับแกรนด์ฟอร์จูนนะครับเนาะ เซ็นทรัลก็ขึ้นใหม่นะครับเนาะ ไอ้เซ็นทรัลก็สิขึ้นหลายหม่องอยู่ครับซอยแอมเวย์เก่าก็สิขึ้นนะครับเคยเคยอยู่หม่องนั้นก็ สิขึ้นเซ็นทรัลล่ะครับ ก็ถือว่าแบรนด์เขาดีมากเลยครับเซ็นทรัลเนาะ นี่แหละครับบรรยากาศ สนามบ้าวพนะก็ขอจบคลิปซ้ำนี้ก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ